เห็นที่ห้อง ไอ ซี ยู ก็คิดว่าแบบอาจจะติดเตียงอะไรพวกเนี้ยครับ แต่ก็ก็กังวลอยู่ครับ
เราก็รู้แหละว่าคนที่เป็นโรคสโตรกบางทีอ่ะ มันไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ได้ตายไปแล้ว
รักษาแล้วเราจะกลับมาดูแลยังไงต่อ
กลัวว่ายายจะแบบ แก่แล้วอาจจะพักฟื้นได้ช้า
เพราะนั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องมีหอผู้ป่วยระยะกลางนี่แหละที่จะวางแผนการดูแลกันว่าจะต้องดูแลอย่างไร เพื่อให้มีสภาพการฟื้นตัวที่ดีที่สุด เรารักษาคนไข้เราไม่ได้อยากให้เห็นคนไข้ออกจากเป็นจากโรงพยาบาลแค่นั้นแล้วจบนะครับ
ดีใจมากเลยค่ะ ที่เดินได้นะคะ
เราลุกลุกขึ้นมาได้เนี่ย ด้วยด้วยลำลำลำแข้งของเรา
เขาเริ่มเดินได้แล้วเราจะมีความสุขมาก นะครับเพราะว่าแปลว่าเรากำลังคืนคุณภาพชีวิตให้เขา
เราก็รู้สึกได้ว่าคุณแม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเครียดแต่วอร์ด ไอ เอ็ม ซี นี่สอนให้ให้ดูแลในสิ่งที่ถูกต้องตามวิชาการเลย
สนุกดีบอก เราเจ็บไข้ก็มีคนมาดูแล แต่ห้ามหลานห้ามไม่ให้มาเลย
IMCPOSSIBLE ครับ